สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร่ธนพรเนาะค่ะเนาะก็พอดี มื้อนี้ก็เฮ็ดงานมื้อที่6ค่ะ เอ้าเพิ่นคือแล้วเร็วแท้ มาเบิ่งKUBOTAค่ะปะยางค่ะ ไปปะยางมาแล้วค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะไปเบิ่งใกล้ๆกันค่ะ นี่แหละค่ะ เพิ่นปะยางมาแล้วค่ะ เอามาใส่แล้วค่ะ จากที่บูจากมื้อแรกมาฮอดมื้อที่6นี่ค่ะ ปะยาง2เที่ยแล้วค่ะนี่แหละเที่ยที่2ค่ะ สำหรับKUBOTAเนาะค่ะเนาะ M8540 ค่ะ กำลังใส่ล้ออยู่ค่ะ เดี๋ยวค่ะ บูกันทุกมือแล้วค่ะ บูมันมีให้เมืองกันทุกคลิปเลยค่ะ จากมือแรกฮอดมือที่6แล้วค่ะนี่ค่ะ งาน800ไร่เนาะค่ะเนาะ สำหรับKUBOTAก็ไปปะยางค่ะ มื้อนี้มื้อที่6ได้ปะยางค่ะ นี่แหละค่ะปะ2เที่ยแล้วค่ะ สำหรับ New Holland กับปะไปเที่ยนึงแล้วค่ะ อันนี้KUBOTAเที่ยที่2ค่ะ เอาล้อมาใส่แล้วค่ะ ล้อใส่แล้วบูต่อเลยค่ะ บูต่อ75เป็นหยังน่ะ เป็นหยังน้อนี่น้อ75
พี่รอครับ
พี่หล่อครับ ตัวพี่หล่อครับให้ พี่หล่อเก็บฟืนให้ตัวค่ะ ขับรถซิ่งขนาดเดียวนี่ เห็นว่ามันกระบะซิ่งกับซิ่งโพด เอาละค่ะยางหัวเดี๋ยวจอซ่อมกันกลางให้เลยแหละค่ะ งานนี่บูบูค่ะ บูบูมันแต่มือแรกฮอดมือที่6เลยค่ะ หัวเป็นหัวปลาเป็นปลากันค่ะ งานนี้
ได้อยู่หรอ เลยหลายหรอ เอาแค่ไอ้ยิ่งยาวจากคุณไม่ยิ่งยาวไปแล้วเนาะ บ่ใกล้ บ่เดี๋ยวเลย บ้านแม่บ้านก่อนนู้นเนาะบ้านคุณบ้านแม่บ้านก่อน
เอาค่ะ คุยกันแล้วค่ะ ใส่ยางแล้วบูต่อว่าซั่นค่ะ
คือได้พี่รอครับรถให้ดีนะครับ
บูกันต่อค่ะ เนาะอ๋อนี่แหละค่ะ พี่หล่อเพิ่นมามีน้ำใจเพิ่นเก็บฟืนซอยค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เด้อ เก็บฟืนใส่กระบะซิ่งซอยค่ะ นี่ค่ะบูกันต่อแล้วค่ะ ปะยางใส่ยางกันกลางไฮเลยค่ะหัวกันกลางไฮเลยค่ะวันนี้สำหรับมือที่6ค่ะ800ไร่ค่ะ บูกันต่อบ่ค่ะเดี๋ยวเพิ่นคือขี่มาหมดทุกคันแล้วหรือว่าเพิ่นสิเซาก่อนบ่นี่ อะ อ๋อเปลี่ยนคนขับค่ะเปลี่ยนคนขับ 5065E ค่ะ ไป เปลี่ยนกันขึ้นแล้วค่ะ บูต่อบ่นี่ มาค่ะบูต่อค่ะบูต่อ
พ่อแล้วนะ พ่อแล้วนะ
75เป็นหยังนั่น เบิ่ง75ก่อนค่ะ เป็นหยังน้อค่ะ75นี่
ขาดหรือเปล่า เลย รอไว้ตอนนี้ก็ถึงแบบ
ไปขึ้นไปบูต่อแล้วค่ะ สำหรับ75เนาะค่ะเนาะ กสวัสดี FC ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะที่ติดตามรับชมมาตลอดขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสำหรับช่องไร่ธนพรก็มีให้ลงทุกมือค่ะ มีให้เมืองทุกมือค่ะลงให้เมืองทุกมือค่ะมือละ3คลิป4คลิปเนาะค่ะเนาะ สำหรับการรับงานใหญ่ในครั้งนี้ค่ะกับ800ไร่ค่ะรถ4คันค่ะ3รุ่น3ค่ายมาเจอกันเนาะค่ะเนาะก็สำหรับผู้ที่เข้ามาเมืองใหม่ก็ติดตามเมืองได้ค่ะกดติดตามได้ค่ะเพื่อสิได้บ่ได้พลาดเนาะค่ะเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆบูๆมันๆค่ะมีให้เบิ่งทุกมื้อโอ้ยยืนเหี่ยวตัวนั้น โอ้ ยืนเหี่ยวจั่งใดก็ยังหันมาทางพี่เนาะค่ะเนาะ โอ้ กำลังหันกล้องไปพอดีเลยค่ะ สิพาไปเบิ่งKUBOTAบูบ่ตอนนี้ค่ะคลิปที่แล้วบ่มีKUBOTA KUBOTAจอดหัวไปปะตั้งดุนเนาะค่ะเนาะมาค่ะไปเบิ่งKUBOTAบูในคลิปนี้กันเลยค่ะซ่อมแล้วค่ะปะแล้วค่ะยางค่ะเพราะว่า ปะกันกลางไฮ่เลยค่ะ หัวกันกลางไฮ่เลยค่ะ ไปค่ะ มาค่ะบูกันต่อค่ะในคลิปนี้ค่ะ ในคลิปนี้ก็คือเป็นการเฮ็ดงานมือที่6ค่ะ800ไร่ค่ะ มือที่6กันแล้วเด้อค่ะนี่ จักมือสิแล้วน้อค่ะ ติดตามกันได้ค่ะ จักมือสิแล้วมาลุ้นกันค่ะ โอ้โหดแท้น้อ65นี่น้อ ฟรีล้อจึกๆแท้น้อ แรงแท้น้อ
คันบังคับมันก็ไปบ่คือหมู่เขาอีก
ไหน มันคือบ่ไปทางเดียวกันกับเขา
บ่ได้อิหยังเลยคันดักนี่วนไปวนมา
<laughs> นี่ค่ะ นี่KUBOTAค่ะ นี่ค่ะ บูมันกันต่อเลยจ้า ในคลิปนี้ค่ะ M8540 ค่ะ KUBOTA ค่ะ สำหรับแก๊งนี้ทีมงานนี่เฮ็ดงานจนค่ำค่ะ มือไหนมือไหนก็เฮ็ดจนมืดจนค่ำพู้นแหละค่ะก็ยังเข้าไปพักค่ะ นี่ล่ะค่ะ สุดยอดความบู๊ความมันก็อยู่ในช่องไร่ธนพรนี่เลยค่ะเด้อติดตามเบิ่งได้ค่ะ ติดตามเบิ่งได้ บ่ผิดหวังเลยค่ะเบิ่งให้เบิ่งทุกมื้อเลยค่ะ ความบู๊ความมันเต็มช่องเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสำหรับ FC ทุกๆท่านค่ะที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ไร่ธนพรมาตลอดนะเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ที่เข้ามาเมืองใหม่เนาะค่ะเนาะก็ติดตามช่องไร่ธนพรได้เด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ไร่ธนพรลงคลิปใหม่ๆบูๆมันๆให้เบิ่งทุกมื้อค่ะสำหรับผู้ที่มักรถไถเนาะค่ะบ่ผิดหวังเลยค่ะติดตามกันได้ค่ะติดตามกันได้ อยู่ ขวามือค่ะคำว่าติดตามตัวหนังสือสีแดงๆนั่นเด้อค่ะเด้อติดตาม ถามเมืองไร่ธนพรได้ทุกมื้อเลยค่ะ มื้อละ3คลิป4คลิปลงให้เบิ่งทุกมื้อเลยค่ะ นี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะบู้เป็นบู้มันเป็นมันหัวเป็นหัวปะเป็นปะค่ะลูกปืนนี่บ่ต้องห่วงเลยค่ะลูกปืนนี่ลูกปืนผานนี่ค่ะลงผาน3นี่บุกหนักอยู่แล้วค่ะหัวกันทุกคันเลยค่ะยางรถแล้วก็ผาน3นี่ก็ ลูกปืนนี่ก็ได้เปลี่ยนกันทุกคันเลยค่ะ บู้จากมื้อแรกมาฮอดมื้อที่6แล้วค่ะสำหรับงาน800ไร่ค่ะในครั้งนี้ค่ะ ก็เอาละค่ะ ซอยๆกันไปค่ะ บู้มันกันทุกคลิปค่ะติดตามได้ค่ะช่องไร่ธนพรบ่เคยผิดหวังดอกค่ะสำหรับ FC ที่เพิ่นมักรถไถค่ะแก๊งรถไถลงให้เบิ่งซุมื้อค่ะแล้วก็ติดต่อสอบถามให้คำแนะนำได้คือกันเด้อค่ะเด้อสำหรับผู้ที่อยาก ออกรถซื้อรถ อยากสอบถามก็สอบถามได้ค่ะ โทรมาสอบถามได้เด้อค่ะเด้อก็สิให้คำแนะนำได้เท่าที่ให้ได้ล่ะค่ะตามประสบการณ์โดยตรงเนาะค่ะเนาะที่อยู่กับรถมาตลอดก็ให้คำแนะนำได้ค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อติดตามรับชมกันต่อได้ในคลิปหน้าค่ะ